ว่าฉันกับน้องดูไม่เหมือนกันเลย เธอมีผมบลอนด์เป็นลอนและสูงมาก แต่ผมของฉันตรงสีน้ำตาล และอีกอย่างคือฉันตัวเตี้ย ฉันมักจะมองเธอกับแม่ และคิดว่าทำไมเราดูไม่เหมือนกันเลย และมันก็ทำให้ฉันคิดขึ้นมาได้ว่า ฉันอาจถูกรับมาเลี้ยงก็ได้ เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะรู้ได้ ฉันเลยตัดสินใจที่จะไปตรวจ ดี เอ็น เอ ราคามันประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ ฉันเริ่มเก็บเงินใส่ออมสินไว้ แต่มันก็ใช้เวลานาน แล้วในที่สุด ฉันก็เก็บเงินได้ครบ แล้วฉันก็ไปทำการทดสอบทันที ฉันรอผลการทดสอบด้วยความกังวล ฉันจะทำยังไง ถ้าหากฉันถูกรับมาเลี้ยงจริงๆ และเมื่อผลการทดสอบออกมาแล้ว มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดเลยแม้แต่น้อย ฉันไม่ได้เป็นคนที่ถูกรับมาเลี้ยง แต่มันเป็นทิฟฟานี่ต่างหาก ฉันกลับบ้านไป